เวลาใช้ไปเรื่อยนะครับ แก๊สลดนะครับ ตัวนี้ก็จะลดตามนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เกือบต่ำสุดนะครับ ก็ต่ำสุดเลยนะครับผม ก็อยู่ขีดแดงนะครับ เนี่ยนะครับ หลักการต่อก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับผม เนี่ยนะครับ ก็เกจนะครับ ดูระดับน้ำมันนะครับ สามารถต่อกับ รถยนต์นะครับ ที่ใช้แก๊สนะครับ LPG นะครับ หรือว่า NGV ก็ได้นะครับ ก็สามารถต่อได้หมดเลยนะครับผม มอเตอร์ไซค์ก็ต่อได้นะครับ เอาไว้ดูน้ำมันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะทำคลิปนะครับ การต่อ รถยนต์นะครับ ที่ติดแก๊สนะครับ อันนี้เป็นเกจนะครับผม เป็นนาฬิกานะครับ ผมได้ทำการถอดออกมาจากถังแก๊สนะครับ รถยนต์ ก็จะมีอยู่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ ทุกคันนะครับ ที่ใช้แก๊สนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ติดอยู่ในถังแก๊สนะครับ เนี่ยนะครับ ข้างหลังจะเป็นแบบเรียบนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะใช้คลื่นแม่เหล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้คลื่นแม่เหล็ก โดยผมได้ถอดออกมานะครับ จะได้ทำคลิปง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ได้ใช้ แม่เหล็กดอกลำโพงนะครับ ในการต่อนะครับ เห็นไหมครับ ขยับแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับคลื่นแม่เหล็กนะครับ เหมือนเราไปเติมแก๊สนะครับ ตัวแม่เหล็กข้างในถังแก๊สนะครับ จะขยับนะครับ ตัวนี้ก็จะขยับตามนะครับ ประมาณนี้เลย แต่วันนี้ครับจะมาสาธิตนะครับ การต่อเกจดูระดับแก๊สนะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ ใช้ แม่เหล็กนะครับ หมุนเอาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เวลาเติมแก๊สไปเต็มถังนะครับ เข็มตัวนี้ก็จะขึ้นสูงสุดนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาแก๊สลดลงก็จะลดนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาทดสอบการต่อเลยนะครับ แล้วก็การปรับนะครับ แบบให้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าสนใจตัวนี้นะครับ ผมก็ติดต่อนะครับ ทางเพจนะครับผม PM ขายดีนะครับ เท่านั้นนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับผม ที่ผมใช้อยู่ก็สายประมาณนี้นะครับ สายเล็กนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ยังใช้อยู่ทุกวันนะครับผม ตามคลิปที่ผมเคยลงไว้นะครับ ใช้ไฟนะครับ 12 โวลต์นะครับ สีดำนะครับผม บวก คีบไปเลยนะครับ บวกนะครับ นี่ สีดำบวกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผม สายสีเหลืองคือสายสัญญาณนะครับ ก็ต่อไปเลยนะครับผม จากเกจนะครับ จากนาฬิกาของถังแก๊สนะครับ ตัวนี้เลย ไอตัวนี้ก็จะอยู่กับโครงถังแก๊สนะครับ ตัวนี้ก็จะต่อสัญญาณไปหาในกล่องข้างหน้านะครับ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ก็ดึงสายไฟจากตัวนี้นะครับ โยงเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการจิ้มนะครับ เสียบเข้าไปเลย เห็นนะครับผม เสียบไปแล้วนะครับ สายสี เขียวนะครับ คือสายลบนะครับ ก็เดี๋ยวจะปอกสายไฟนะครับให้ยาวขึ้นนะครับ โอเค นี่นะครับก็สายลบนะครับผมต่อจาก สีดำนะครับหรือว่าโครงรถยนต์นะครับผมหรือสายลบนั่นเองนะครับก็ต่อไปเลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมสไตล์ DIY นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปสายลบนะครับอีกข้างหนึ่งก็มาจ้ำกับตัวนี้นะครับ ผมจะจ้ำไปเลยนะครับรอดูนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นขีดแดงนะครับเข็มตอนนี้ของเรานะครับผมดูขีดที่ต่ำสุดนะครับ ผมจะขยับนะครับ เห็นไหมครับเข็มน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นมาเป็นสีเขียวนะครับ ก็วิธีปรับนะครับเหมือนว่าตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งถังนะครับก็ปรับไปนะครับให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของหน้าจอตัวนี้นะครับปรับไปเลย เนี่ยนะครับ ปรับไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เวลาเติมแก๊สนะครับเข็มนาฬิกาจะขึ้นสูงสุดนะครับ ก็ลองหมุนนะครับ สมมุติว่าเติมแก๊สเข้าไปนะครับเข็มก็เริ่มกระดิกขึ้นนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็ไล่ขึ้นมานะครับไล่ตามนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเต็มถังนะครับพอเต็มถังนะครับตัวนี้ก็เต็มขีดนะครับนี่คือขีดสูงสุดแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย เวลาใช้ไปเรื่อยนะครับแก๊สลดนะครับ ตัวนี้ก็จะลดตามนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเกือบต่ำสุดนะครับก็ต่ำสุดเลยนะครับผมก็อยู่ขีดแดงนะครับ เนี่ยนะครับหลักการต่อก็ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมถามขึ้นมานะครับว่าใช้กับรถยนต์ที่ติดแก๊สได้ไหม วันนี้ก็ได้ทำคลิปนะครับให้รับชมนะครับผมตามที่ขอนะครับ ได้เลย เห็นไหมครับ เติมแก๊สสูงสุดนะครับ ตัวนี้ก็จะอ่านค่าไปเรื่อยๆนะครับผมจนสูงนะครับ เนี่ยนะครับก็เต็มแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผม สำหรับพี่คนไหนนะครับสนใจนะครับผมก็ติดต่อนะครับทางเพจนะครับ PM ขายดีได้เลยนะครับผม เพจมีมาตรฐานนะครับส่วนมากก็ไปเอาของมาจาก เพจนั้นนะครับเอามารีวิวนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ